อีกนะครับ อีกหลายคันเลยทีเดียว ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะครับ ส่วนลดคันนี้นะครับ อยากจะได้เท่าไหร่ใส่เป็นสกอร์มาเลย ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราคุยกับเจ้านายให้นะครับสวัสดีน้องนิวด้วยนะครับ น้องนิวศรีราชานะครับ วันนี้เรามาจากราชบุรีเพื่อจะมาส่งมอบรถยนต์ให้ถึงที่บ้าน เรียกว่าถึงประตูหน้าบ้านลูกค้ากันเลยนะครับ น้องนิวทำอาชีพเป็นพนักงาน ชิ้นส่วนผู้ผลิต ชิ้นส่วนผู้ผลิตได้รับส่วนลดพิเศษอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าเลือกรับรุ่น สี่ ประตูเกรด แอล ดี เอ ซึ่งเป็นปี ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นรถที่ตอนนี้เราก็ยังมีอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบอีกนะครับ อีกหลายคันเลยทีเดียว ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะครับ ส่วนลดคันนี้นะครับ อยากจะได้เท่าไหร่ใส่เป็นสกอร์มาเลย ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราคุยกับเจ้านายให้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถามตรงนี้ก่อนว่าอยู่ศรีราชาซื้อรถจากราชบุรีเนี่ยเอ่อเรามีตัวไฟแนนซ์นะครับที่วิ่งมาเซ็นให้ถึงที่นี่เลยเนาะ
ใช่
ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยาก
ยุ่งยากเนาะเร็วไหมวันหนึ่งมั้งรู้สึกว่า
ก็ ใช่
รู้สึกว่าน้องเขาโหลดแอปจากธนาคารด้วยเป็นเป็นแบงก์อะไรนะแบงก์ที่มาเซ็นให้เราไทยพาณิชย์
แต่วันนี้
<laughs> สีม่วงๆนะครับน้องเขาก็สามารถที่จะทราบผลผ่านแอปด้วยก็คือเดี๋ยวนี้คือง่ายนะครับ แล้วก็มีตัว marketing วิ่งมาเซ็นเคสให้สัญญาผ่านมีพนักงานนะครับ ผมแล้วก็ทีมงานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญทีมงานเข้าเฟรมนิดนึงนะทีมงานเนี่ยคือมาจากราชบุรีเพื่อที่จะมาส่งรถให้น้องนิวกันเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นะแนะนำทีมงานหน่อยค่ะเคซี่โร
เอสซีโรสค่ะ ถ้าบอยไม่ว่างก็โทรหาโรสได้นะคะ
ไม่เป็นไรว่างนะ <laughs> น้องน้องหมิวน้องหมิวครับ
ค่ะเอซี่มิวค่ะ
อ่ามีอีกท่านหนึ่งจะขาดท่านนี้ไปไม่ได้เพราะว่าเขาวิ่งมาเซ็นให้เราแล้วก็วิ่งมาส่งมอบกับเราด้วยครับเออ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ นี่เลยมาเซ็นเคสให้นะคะ
เป็นเป็นเป็นกันเองมากใช่ไหมพี่คนนี้
ใช่
ชื่อเขาชื่อพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยไทยพาณิชย์นะครับก็คือแบงค์ม่วงนะฮะ
พี่หนุ่ยค่ะ แบงค์ม่วง แบงค์
ก็คือวิ่งมาเซ็นสัญญาให้เรานะครับ แล้วก็มาส่งมอบรถกับพวกเราด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากอีซูซุประกิตมอเตอร์เซลของวังราชบุรีไว้ด้วยท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถดีๆบริการดีๆทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนิวด้วย